และผู้ประกอบการรายสุดท้ายของวันนี้คือผู้ผลิตนวัตกรรมพื้นรองรองเท้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมสุดเขตพจน์ประภัยครับเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Suratec ครับ
ครับผมกล้าจิรสารครับเป็น CEO ของ Suratec ครับ
เราเป็น startup ที่สร้างนวัตกรรมพื้นรองเท้าเซ็นเซอร์ ใช้ในการวัดแรงกดใต้ฝ่าเท้านะครับความสมดุลในการยืนการเดิน กลุ่มคนที่มีปัญหาเหล่านี้ได้แก่ผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงต่อการล้ม ผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม กลุ่ม stroke แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งคือกลุ่มผู้ป่วยเบาหวาน จะมีอาการที่เกิดเป็นแผลกดทับใต้เท้า จะเป็นโอกาสที่เราจะช่วยเหลือผู้คนได้ทั่วโลกด้วยครับ
ครับในเรื่องของการออกสู่ตลาดนั้นเนี่ยเราเป็น2เฟสครับ โดยในเฟสแรกเนี่ยเราขายเป็น station นะครับไปที่โรงพยาบาลตั้งราคาอยู่ที่ประมาณล้านกว่าบาทนะครับซึ่งก็ยังถูกกว่าของต่างประเทศกว่าครึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราขายไปที่3โรงพยาบาลเพื่อดูลักษณะการใช้งานของแพทย์ครั้งนี้เราจะทำเฟสที่2โดยจะทำเป็น station ที่เอาไปให้ใช้งานแบบ pay per use ก็คือเอา station ไปตั้งแล้วก็คิดค่าบริการเนี่ยในแต่ละครั้งนะครับเราตั้งใจที่จะทำทั้งหมด100 station นะครับโดยอยากจะเริ่มต้นทำ pilot ก่อนที่15 station นะครับเราต้องการเงิน15ล้านบาทในการลงทุนนะครับแลกกับ 25% จากส่วนแบ่งให้กับ Shark ในโครงการนี้นะครับ แต่ก่อนที่ Shark จะตัดสินใจเนี่ยผมอยากให้ Shark ได้มีโอกาสมีประสบการณ์กับ station ของเราครับ
อ๋อนี่คือรองเท้าเลยนะถอดเลยนะ
เราตั้งราคาในการใช้งานต่อครั้งที่500บาทถ้ามีการใช้งานเนี่ย10คนต่อวันมันก็ตก 5,000 บาทปีหนึ่งเนี่ย1 station สามารถทำเงินได้ 1.8 ล้านบาท
เครื่องมันเท่าไหร่ที่
ขายอยู่เนี่ยอยู่ประมาณล้านกว่าบาทครับ
ต้นทุนคุณเท่าไหร่
จริงๆประมาณ 300,000 กว่าบาทครับ
ผมขออนุญาตสาธิตนะครับเดินไปด้านนี้ครับ
เดินอย่างเดียวนะครับ
เดินครับ
แต่มันก็ยุบๆนะ
นี่คือรองเท้ามีเซ็นเซอร์ตัวนี้อยู่เหรอครับแล้วก็ใส่แล้วก็วัด
จริงๆเราทำตัวพื้นรองเท้านะครับในตัวรองเท้าที่เตรียมให้อาจารย์เนี่ยเราวางพื้นรองเท้าของเราเข้าไปนะครับซึ่งมันก็สามารถใช้กับรองเท้าลักษณะต่างๆได้โดยมากเราจะให้ใช้เป็นรองเท้ากีฬานะครับ
ตัวเซ็นเซอร์ที่เราพัฒนามาฮะจริงๆมันมีส่วนประกอบของพวก เซ็นเซอร์ที่เราทำเองแล้วกันนะฮะแล้วก็มี AI ในการวิเคราะห์ใช้ Machine Learning ส่ง Data ต่างๆขึ้น cloud pattern ของอาจารย์พลนะครับ จะเห็นว่ามีน้ำหนักลงที่ส้นเท้าซ้ายมากกว่าที่อื่นนะสำหรับเท้าซ้ายส่วนเท้าขวาเนี่ยน้ำหนักลงที่ปลายหัวนิ้วโป้งซึ่งจริงแล้ว pattern ตรงนี้เนี่ยเราออกแบบมาสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับโดยเฉพาะเบาหวานที่เท้าไอ้ pattern ตั้งแต่สีเขียวขึ้นไปสีแดงเนี่ยจริงๆผ่านมาจากการวิจัยจนเสร็จหมดแล้วล่ะ
โอเคผมตั้งได้เลยนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
คืออันนี้เป็นเครื่องที่คนเดินทั่วไปไปมาเข้ามาเช็คใช่ไหม
เราทำเป็นอุปกรณ์วิเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะครับสิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยเราเรียกว่า quantify นะครับข้อมูลออกมาเป็นกราฟิกแล้วก็เป็นตัวเลขเพราะฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญจะจับต้องได้นะครับ
แต่เราไม่ได้ช่วย ไม่ไปทำธุรกิจตัดรองเท้าอะไรนี้ด้วย
จริงๆเป็น partner
แล้วนี่คืออะไรไปเปิดเป็น station เพื่อรับตรวจ คนที่เดินไปเดินมา
ใช่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ต้อง bundle เข้าไปกับบริการของทางโรงพยาบาล
มันมีกี่ station เหรอครับตอนนี้
ตอนนี้3ที่ครับที่ใช้ในลักษณะให้บริการ
แต่นี่คือเขาซื้อขาดถูกไหมฮะ
อย่างนี้ฮะซื้อแต่ว่าเราคิดในโมเดลของ subscription ก็คือเรามีรายได้เข้ามาตลอดนะฮะ
แต่ผมเข้าใจถูกไหมว่าไอ้ที่คุณได้อยู่เนี่ยคุณไม่ได้จะแบ่งอะไรเราหรอก
คือเรา
คุณจะบอกว่าให้ไปลงทุนแล้วก็ไปทำไอ้ station อะไรไม่รู้ที่เก็บครั้งละ500อันนี้ถูกไหม หรือไง
ยังไงนะ shark หมู
หมายถึงว่าอันนี้เป็นบริษัทหรือเปล่าครับให้เราลงในบริษัทไหม
ใช่ครับ
เป็นบริษัทเนี่ย
เป็นบริษัทครับ
รายได้เดิม Shark ได้ด้วยไหมคะ
ผมเรียนงี้ก่อนผมตั้งเป็นโปรเจกต์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อ commercialize ตัวบริษัทเดิมจริงๆมันโฟกัสเรื่องของการทำ R&D แหละทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเกิดว่าการ commercial เนี่ย
ทำใหม่จดใหม่
มันต้องทำออกมาใหม่นะครับทีนี้ผมอยากตั้งต้นเนี่ยที่เป็นโปรเจกต์ก่อนแล้วก็ถ้าอนาคตเนี่ยมันจะเติบโตหรืออะไรยังไงเนี่ย
แล้วค่อยไปจดเอา ก็คือถ้ามีคนลงทุนก็ไปจดบริษัทใหม่
เป็นไปได้เป็นไปได้
เฮ้ย ก็คือ subscription เดิมคุณไม่ให้เราถูกไหม
ไม่ให้ครับ
แต่ถ้าวันหลังคุณไปทำอะไรของคุณก็ไม่เกี่ยวกับเราถูกไหมเราก็ได้ station แค่นี้เหรอ
ผมอยากใช้คำว่ามาอยู่ก่อนแต่งนะ <laughs> คือมาอยู่ด้วยกันเพื่อทำธุรกิจด้วยกันนะครับแล้วถ้ามัน work เนี่ยเราจะทิ้ง shark ไปได้ยังไงในเมื่อ shark เข้าใจเราเป็นอย่างดี
เครื่องหนึ่งคุณบอกล้านบาทใช่ไหมฮะคุณพร้อมที่จะขายขาดไหม
ครับ เราขายขาดได้แต่ว่า ในแง่ของ subscription เนี่ยมันต้อง continue ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรามีเรื่องของ user license
คงไม่ใช่500 บาทถูกไหม
เราคิดเป็นต่อปีครับเราคิดเป็นต่อปี
ก็คือเหมือน maintenance มาดูแลอะไรพูดแบบ
ค่ะ
เร็วๆเนี่ย 25% 15 ล้าน
ครับ
100% ก็คือ60 ล้าน
ครับ
เท่ากับ15เครื่องนี้เราลงทุนในมูลค่า60 ล้าน
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมผมจะไม่ซื้อคุณเลยอ่ะ ซื้อคุณ15เครื่องที่ประมาณ20 ล้าน
อืม
ซื้อขาดเลย
ครับ
ยอมจ่าย subscription อยู่แล้วเพราะผมไปตั้งเอง
อืม
แล้วผมก็ไปตั้งโรงพยาบาลเองหรือ
ก็ได้
ก็
อ๋อ
ก็ได้
ไปถึงมุม shark ใช่ไหม
ได้ไหม
ได้
มุม shark ได้
ถูกไหมฮะ
ได้
ได้
ก็จ่ายคุณประมาณต่อคุณเครื่องละล้านอ่ะ
ได้ ผมก็ support เรื่องของเทคโนโลยี
ถ้าสมมติผมต่อคุณเครื่องละล้านอ่ะ
ครับ
เหลือ15 ล้านเองผมได้ 100% เลย
ก็โอเคนะ
ขายนี้แล้วบริษัทเดิมคุณขายอะไรอะครับ
สิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือเราก็ยังมีหุ้นเราก็มีหุ้นในนี้ฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราเหมือนเป็น holding นะครับเพราะฉะนั้นพอตัวนี้ขายได้ใช่ไหม Suratec ก็ได้
ไม่แฟร์ที่หนึ่งอะนะคือเรารับความเสี่ยงให้คุณหมดใช่ไหมคุณกำไรไปละ
ครับ
กำไรรอบแรกแล้ว
แล้วคุณก็แบ่งเราแล้วไอ้บริษัทแม่เนี่ยคุณก็ขายอะไรอะครับนอกจากเป็น holding อะ
ครับ ก็จริงๆจริงๆอย่างนี้ จริงๆอันนี้อาจารย์อาจจะไม่ comfortable ที่จะเล่านะฮะ
ผมว่าเราคุยกันมานานมากแล้วนะแล้วก็ผมก็รอฟังมานานมันไม่จบ
เขาคงตอบไม่ได้ดีกว่านี้คุณกฤษประเด็น
ผมอาจจะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของสิ่งที่คุณทำเท่าไหร่
ครับ
ผมขอผ่านแล้วกันนะครับ
เวลาเราลงทุนเนี่ยเราก็เสี่ยงด้วยกันนะครับเวลามีผลกำไรเราก็แบ่งด้วยกันนะครับแต่วันนี้สิ่งที่เห็นก็เหมือนเราเป็นคนลงทุนให้แต่ว่าถ้าในอนาคตบริษัทนี้ใหญ่มากๆเนี่ยเราเป็นเจ้าของเครื่องแค่15เครื่องแล้วก็ที่เหลือเราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรมันไม่ใช่การลงทุนที่เหมาะสำหรับความเสี่ยงที่ผมต้องไปรับ ผ่านครับ
เราจะไม่ให้ฉลามแล้วทางนี้จะเป็นฉลาม จะมางับพวกผมนะ <laughs> สิ่งที่ทางนี้ต้องกลับไปก็คือว่า ต้องไปทบทวนเทคโนโลยีการตลาดและก็ทุน ใหม่นะครับเพื่อมาเสนอให้เราเนี่ยเข้าไปร่วมกิจกรรมให้ได้เพราะนี้ทั้งธุรกิจก็ลงทุนไม่ได้ การตลาดก็ไม่เข้าใจธุรกิจทุกอย่างในโลกนี้ที่คุณบอก win-win solution นี่คือว่า เราให้ก่อน และเราก็เอาทีหลังเพราะเราเป็นเจ้าของ สุดท้ายก็ของของคุณ แต่เราต้อง trust กัน คุณต้องขายศรัทธาให้ผม ความเชื่อความศรัทธาถึงได้ตังค์ ผมผ่าน
ขอบคุณครับ
เอาง่ายๆเลยเอาเงินฟรีกำไรก่อน10 ล้าน มันเป็นความคิดที่ง่ายมากรวยเร็ว แต่มักจะไม่ค่อยเกิดเพราะมันเป็นความฝัน รายการ Shark Tank เป็นการลงทุน วันนี้ก็ขอผ่านด้วย
น่าเสียดายเวลานะคะคือหมายความว่าในระยะเวลาที่คุณได้โอกาสมาอยู่ตรงนี้คุณน่าจะได้พูดเรื่องเทคโนโลยีความฝันการเป็น holding งานวิจัยขอทุน shark แล้วก็จบได้สวยแต่ว่าปรากฏว่าเวลาส่วนใหญ่เนี่ยคุณกลับการใช้ในการพยายามตอบคำถามที่ตัวคุณเองก็ยังอาจจะไม่ค่อยเข้าใจด้วยซ้ำไปว่าตัวคุณมาตอบว่าอะไร
ครับ
แล้วก็มี หลายๆอย่างที่ทำให้ผู้ฟังเนี่ยไม่ได้มั่นใจกับตัวคุณเลยคืออย่างนี้หลายๆคนที่ขึ้นมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย บางคนเขาคิดไม่ทันแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเทคนิคในการตอบเนี่ยเขามีเทคนิคในการตอบที่ฉลาดกว่านี้ คำพูดที่คุณใช้อันที่หนึ่งคือคุณบอกว่าก็เป็นไปได้อันที่สองก็ไม่ comfortable ที่จะเล่าสมมติว่าอยากลงทุนจริงๆอ่ะ ลงได้เหรออีกอันนึงก็คือบริษัท holding เนี่ยมันคือบริษัทที่เขามีหลายลูกหลายบริษัทตัวคุณยังไม่มีอะไรเลยอย่างมากก็1บริษัทแรกกับ2บริษัทที่2คุณจะทำอะไรเป็น holding เราก็ไม่รู้อ่ะมันเหมาะไหมกับธุรกิจที่คุณมีแค่2อันแล้วยังไม่ได้มีรายได้ด้วยแล้วคุณก็ตอบ structure ของ holding อ่ะยังไม่รู้เรื่องเลยพยายามให้โอกาสเราฟังคุณมาตลอดแต่ที่ไม่อยากเสนอเนี่ยก็คือคำพูดที่คุณเหมือนประหารชีวิตตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าดีลนี้ขอผ่านค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สิ่งที่เราเสนอไปโอเคมันอาจจะยังไม่ตรงใจ shark นะครับก็น้อมรับนะเพราะว่า แต่ท่านก็จะมีมุมมองนะครับต่างออกไปนะครับ สิ่งที่เราเสนอไปว่าอาจจะไม่ฟิตกับสิ่งที่ shark อยากได้
นึกว่าเราไม่ใช่
เห็นไหม
shark แล้ว
เขาคิดผิดจริงๆก็เลย
โอ
ต้องเตือนเขาหน่อยเขาจะ
้
เรา
รู้ว่าใครจะบิดด้วย
<laughs>
จะได้สาธุไปด้วย
ไม่หรอกมองก็รู้แล้วใครแข่งกันจะไปก่อนแล้วหรือ
ไม่ ไม่
ใครจะไปก่อน
เปล่า <laughs>